ร้อยเรื่องไทยแลนด์ รถตุ๊กตุ๊กหัวกบถือเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองตรัง โดยรถตุ๊กตุ๊กหัวกบนี้เป็นรถกระบะสามล้อเครื่องขนาดเล็กนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง ในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี โดยถูกส่งมาทางรถไฟขนส่งสินค้ามาสุดปลายทางที่สถานีรถไฟกันตัง ครั้งนั้นเองคนตรังได้นำเจ้ารถตุ๊กตุ๊กหัวกบมาดัดแปลงด้านหลังเป็นสองแถว มีหลังคาสำหรับผู้โดยสารขับใช้งานในเมืองตรังเหมือนรถยนต์ทั่วไป ขับขี่ได้แม้ตามตรอกซอกซอยแคบๆ โดยสามารถเช่าเหมาเพื่อการท่องเที่ยวรอบเมืองตรังได้ ตกลงราคากับเจ้าของรถได้เลย แล้วถ้าอยากมีโอกาสสัมผัสรถตุ๊กๆในตำนานอย่างเจ้าหัวกบ ก็ต้องเก็บกระเป๋าไปเที่ยวเมืองตรังกันแล้วล่ะค่ะ และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์